สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำที่พักอีกหนึ่งแห่งที่อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีชื่อว่าวินิชดวงดีรีสอร์ทค่ะ ที่พักตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่สาม อยู่ห่างจากตัวอำเภอนครไทยประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ ที่พักจะมีบริการทั้งแบบบ้านเดี่ยวจอดรถข้างห้อง บ้านแฝดสองห้องติดกัน รวมถึงด้านหน้าที่พักก็มีที่จอดรถกว้างขวางค่ะ ถ้าใครมาเป็นพวกรถใหญ่รถบรรทุกก็สามารถจอดเข้าพักได้ค่ะ ห้องพักจะมีบริการทั้งแบบเตียงเดี่ยว ห้าร้อย บาท และเตียงคู่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้นะคะเราก็เข้าพักเป็นแบบบ้านเดี่ยวจอดรถข้างห้องนะคะ เป็นห้องเตียงเดี่ยวค่ะ ด้านในก็มีอุปกรณ์เบื้องต้นครบนะคะ แอร์ ทีวี ตู้เย็น Wi-Fi นะคะ มีกาน้ำร้อนให้ ด้านในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะ อาบน้ำกันได้สบายใจเลยค่ะ ยังไงถ้าใครผ่านมาทางนครไทยนะคะ สนใจก็แวะเข้าพักติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ